บรรยากาศยามมื้อเช้าครับเนี่ย ตื่นขึ้นใหม่ดิ ฝนตก หลังจาก นั่น อันนี้เพิ่นว่านเขาไหม น้ำอ้อเจาะแอะแจะ แต่ว่านี่เพิ่นว่านโดนแล้วนี่ ว่านก่อนเขียวแล้ว มีแต่สิว่านปุ๋ย หน้าข้างหรือว่าของผมหัวกะว่านเท่ากัน ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ามันจึงดีมันงาม สวยครับสวย บรรยากาศดีมาก ตอนเช้า อันนี้ว่านไหมเหรอครับนี่ ว่านพร้อมกัน กับของผมกันเลย กบยังห้องอบอบอยู่ กบห้องอบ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 อยู่พี่น้อง อันนี้ของผมนี่ไถไม้ดินี่ พอดีเลย ไถได้สองสามมือฝนลำมาป่ะนี่โอ้ เกิดดีปันยังเลยครับ เนี่ย พูนยาวลงไปพูนอันนี้มันที่หมองถมไว้ดอก แต่สร้างคฤหาสน์ครับ ถ้าผมถือลอตเตอรี่ จักสามสิบล้านนี่ ว่ามันสิถืออยู่นะซ้ำบ่ท่านตาย มีความหวังอยู่ บรรยากาศหน้าผม มองสุกหัวนอนดีนะพี่น้อง นี่กอไผ่ครับ ผักขาผักติ้ว ข่าตะไคร้ขิง นี่มันอยู่นี่ ผมปลูกไว้ ล้วนๆเลยครับ ฝีมือการปลูกของผมนี่แหละ คนอื่นผมมีอะไรมาแจมหรอก ผมปลูกเองกับมือ กล้วยนี่มันก็ แรงมันบ่ตายขึ้นแล้ว นี่หน้าให้หน้า กอไผ่มันนี่ผมปลูกไว้หมดแหละ บ่อึดกินหรอกครับ แต่บ่รวย รับรองว่าบ่อดตาย อืมเบิ่งบรรยากาศนี่ น้ำมันก็หงซ้ำนี่แหละ บ่หงก็บ่ได้ถามหามันหรอก ขอให้มันซุ่ม เขาจะได้เกิด พูน พูนหน้าเพิ่นทงไกลๆมันก็เขียวแล้ว อันนี้หน่อไม้ครับหน่อไม้กิมซุ่ง อันนั้นหน่อไม้เลี้ยงธรรมดา ซุ่มนี่มันตาย น้ำท่วม